เอาละครับ ช่วงค่ำ
ก็ยินดีต้อนรับสมาชิก ชาวศรีราชา ทั้งนอกและใน
เฮ้
และก็ทุกคนในนี้ก็ทุกท่านก็มีน้องวินเสียโตมีเสียน้อยทั้งครอบครัวแม่บ้านทุกท่าน
โอ้โห
ไม่อยากเอ่ยแต่ก็มีเจ็ดชีวิตแล้ว
เฮ้ย
แล้วก็ทุกท่านก็จะมาสร้างความบันเทิงและความรำคาญ
<laughs>
เก้าชีวิตแล้ว
อ้าว
เก้าไว้รวมเก้า
ค่ำคืนนี้
มีความ
ที่อาณาจักรช่างใหญ่ใจสปอร์ตยอดขุนพลคนเขาค้อ
ให้เสียงได้เต็มที่เพราะว่าที่นี่มันไกลพื้นที่ให้เสียงเต็มที่
อืม
ไฟฟ้าไม่มีอยู่แบบ บ้านๆย้อนกลับในยุคพ่อแม่เราและเรา
นี่แหละครับบรรยากาศ
ย้อนกลับไป
นะ
ไฟฟ้า
อาณาจักรของช่างใหญ่
ไม่มี
สมนึกศรีสมัยนะครับ
ยินดีต้อนรับทุกท่านก็ขอให้มีความสุขนะครับ
ผู้ที่อบอ้อมอารีกับมวลมิตรสุดยอดสุดยอด ในค่ำคืนนี้ เราอยู่ที่เขาค้อกันนะครับ สุดยอดสุดยอดนะ
เพลงพี่โตเขา
เมื่อสักครู่ได้กล่าวต้อนรับเพื่อนสมาชิกไปแล้วนะครับ อีกสักครู่ก็คงจะเป็นบรรยากาศต่อเนื่อง เราจะมีความสุขสนุกสนานไปด้วยกัน
ที่มองไปข้างหน้าคือหมู่บ้าน ชาวเขา